สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ห่างหายกันไปประมาณห้าเดือนนะครับผมไม่ได้อัดวิดีโอเลย อ่าวันนี้ผมมามีลูกค้าสั่งกล่องนะครับ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ เราก็เลยจะมา แนะนำลูกค้านะครับว่าวิธีการใช้งานนะครับผม ตัวนี้จะเป็นกล่องขนาดแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ วัตต์ หรือ หนึ่งร้อยห้า แอมป์นะครับผม อินเวอร์เตอร์เป็น pure sine wave นะครับ ขนาด ห้าร้อย วัตต์นะครับผม แล้วก็ ช่องด้านหน้าจะเป็นสำหรับอุปกรณ์คีบนะครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งคู่ ด้านข้างก็จะมีปิดเปิดนะครับ มีฟิวส์เบรกเกอร์อยู่ข้างในนะครับผม อันนี้ก็คือจะปิดเปิด ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ อ่า ช่องชาร์จไฟบ้านก็แบตเตอรี่แบบแจ็คคอมสามขานะครับผม แล้วก็หน้าจอบอกปริมาณแบตเตอรี่ ช่องเสียบหลอดไฟ แล้วก็ ยู เอส บี Fast Charge สามจุดศูนย์ สอง ช่อง ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า ยู เอส บี Type C บวก Fast Charge สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือมีครบ ตัวนี้จะเป็นช่องเชื่อมต่อโซลาร์เซลล์นะครับ แบบ เอ็ม ซี โฟร์ มาตรฐานโซลาร์เซลล์นะครับผม โอเค ประมาณนี้ อินเวอร์เตอร์จะเป็น pure sine wave ห้าร้อย วัตต์ของ Suer นะครับ อ่า ระบบสายไฟไม่ต้องห่วงครับผม ใหญ่โตโมฐาน ปิดเปิด สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม ตัวนี้ด้านข้างจะมีปลั๊กสามตาคู่แบบช็อกเก็ตกันน้ำนะครับผม อ่า มันจะปิดลงได้ไหม เป็นสปริงนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์แบบ โมโนนะครับผม พร้อมสายนะครับ ตัวนี้ก็ จะแบบบางนะครับ แผงบาง สามารถยก ยกได้ มือเดียวก็ยกได้นะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับสายโซลาร์เซลล์นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค วิธีการใช้งานนะครับผม หยิบ อ่า มันจะมีกระเป๋าอยู่ข้างหน้า หยิบแผงออกมา หยิบสายออกมานะครับ เปิดสวิตช์ เอาเบรกเกอร์ลงก่อนนะครับผม เอาเบรกเกอร์ลงเพื่อใช้งาน เปิดสวิตช์ สีแดง แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ยังไงก็ไม่มีสลับขั้วนะครับ มันเป็น เอ็ม ซี โฟร์ จะเอาลบไปเข้าบวกก็ไม่ได้ ยังไงก็ต้องตรงขั้วของมันอยู่แล้วนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบเข้าไปมันจะเป็นล็อกนะครับ กดให้มันดังล็อก หนึ่งตัว สองตัว ปุ๊บ แน่นหนา แล้วก็มาดูลักษณะการชาร์จของแผงครับ พอเราชาร์จเข้ามันจะมีรูปแผงขึ้นนะครับผม มาที่แบตเตอรี่ อ่า อันนี้คือชาร์จเข้า อันนี้คือแบตเตอรี่เต็มนะครับ แค่นี้ครับ เวลาไปแคมปิ้งเราก็จะมี กล่องไฟพร้อมแผง สำหรับใช้งานแล้ว ปลั๊กสามตาใช้อะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาพัดลมก่อนหนึ่งตัว แล้วผมจะเอาพัดลมฮาตาริ สิบแปด นิ้วมาให้ดูนะครับว่า อินเวอร์เตอร์เรา pure sine wave อ๋อ เสียบมันไปเลย ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ สิบแปด นิ้ว ใจโต ดับแรกก็ อาจจะไม่ถนัดนะครับ เสียบมันเข้าไป โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ อ่า แล้วเราก็เปิดพัดลมฮาตาริเราได้เลย โอ้โห มอเตอร์ไม่มีค้างนะครับ แรงเย็นชื่นใจ อันนี้คือเสียบกับกล่องไฟนะครับ อันนี้ก็คือเสียบพัดลมบ้าน แต่คือเอาจริงๆแล้วเวลาเราใช้งานจริงๆ ผมแนะนำเป็นพัดลม ดี ซี นะ อันนี้คือมาทดลองว่า อินเวอร์เตอร์ pure sine ก็ใช้ได้นะครับ สำหรับไฟดับอะไรอย่างนี้นะ แต่เกิดถ้าเวลาที่เราใช้งานจริงๆอ่ะ ควรจะใช้อุปกรณ์ ดี ซี เป็นหลักครับผม มันจะดีกว่า อ่า เอ ซี เหมือนพัดลมตัวนี้มันจะกินไฟอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ วัตต์ แต่ถ้าเป็นพัดลม อ่า ดี ซี สิบสอง โวลต์เนี่ย มันกินไฟอยู่แค่ประมาณ สิบห้า วัตต์ ซึ่งมันกินน้อยกว่า ประมาณนี้นะครับ สนใจนะครับ Facebook รุ่งเรืองทรัพย์บุญส่งนะครับ Facebook Page กล่องพลังงานสำรอง Power Box Solar Camp ดี ไอ วาย นะครับผม นานๆมาเจอกันทีนะครับ กล่องพร้อมแผงนะครับ ชุดนี้ โอเค จะมาทั้งกล่องทั้งแผงเลย กล่องหนึ่งใบ กล่องเป็น hard case นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สิบ กิโล ขนาดกล่องอยู่ที่ อ่า แป๊บหนึ่ง ขนาดกล่องนะครับ อยู่ที่ สามสิบแปดจุดห้า คูณยี่สิบ คูณยี่สิบเก้าจุดสี่ ครับผม ซี เอ็ม ครับ ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ทักกันมานะครับ ไลน์ก็คือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม แปด เจ็ด หนึ่ง หก แปด ไอ ดี ไลน์ นะครับผม สอบถามกันได้นะครับ ใช้งานยังไงแบบไหน วิธีการใช้ก็แค่ประมาณนี้นะครับ แต่เวลาเลิกใช้นะครับ อย่าเพิ่งไปปิดสวิตช์นะครับ ถอดก่อนครับผม อ่า อันนี้เราเปิดอินเวอร์เตอร์ไว้แล้วก็ปิด อ่า เราก็ถอดก่อนนะครับ ปึ๊บ มันจะเป็นเขี้ยวนะครับ เห็นไหม เป็นเขี้ยวล็อก เหมือนกันเนี่ย กด แล้วก็ดึง กด อืม ไม่ถนัด มือเดียว อืม แค่นี้ครับผม เป็น เอ็ม ซี โฟร์ ครับผม สนใจก็ทักกันมานะครับ มีตัวใหม่ๆจะลงให้อีกนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ